ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาอธิบายเกี่ยวกับการทำ IUI นั้นมันดีกว่าการมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติยังไงค่ะ เริ่มแรกเนี่ยหมอจะอธิบายกระบวนการทำ IUI ก่อนนะคะ วันที่เราเป็นประจำเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามของรอบเมนนะคะ มาเจอกันหมอจะอัลตราซาวด์ดูว่าฟองไข่ตั้งต้นเนี่ยเรามีกี่ใบ และหมอจะเริ่มให้ยากระตุ้นไข่ เป็นทั้งยากินแล้วก็ยาฉีด จะทำให้ฟองไข่ของเราเนี่ยมันมีการโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์มากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับฮอร์โมนตามธรรมชาติแล้วมันจะทำให้ไข่เราเนี่ยโตได้เพียงแค่หนึ่งใบต่อหนึ่งรอบเดือน แต่ถ้าหมอให้ยากระตุ้นไข่ โอกาสที่ไข่จะโตมากขึ้น อาจจะเป็นหนึ่งใบ สองใบ หรือว่าสามใบ เพื่อเพิ่มโอกาสการปฏิสนธิค่ะ รอบที่สองที่เราจะมาเจอกันก็คือจะเป็นรอบที่หมออัลตราซาวด์ในช่วงกลางรอบเดือน เพื่อดูว่าฟองไข่ที่หมอให้ยากระตุ้นไปแล้วเนี่ยโตได้ตามเกณฑ์หรือเปล่านะคะ อย่างที่สองคือหมอจะดูว่าผนังเยื่อบุโพรงมดลูกที่จะเป็นบ้านของตัวอ่อนในการมาฝังตัวเนี่ยผนังเนี่ยหนาฟูได้ที่ไหม และเมื่อไข่โตเต็มที่แล้วเนี่ยหมอก็จะมีการฉีดยาเพื่อบังคับให้ไข่ตกออกมานะคะ หลังจากฉีดยาไปแล้วเนี่ยเราจะรอเวลาประมาณ สามสิบหก ชั่วโมงถึง สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ รอบที่สามที่เราจะมาเจอกันจะเป็นวันที่หมอนัดมาฉีดเชื้อค่ะ จะต้องพาคุณพ่อมาด้วยนะคะ เพื่อทำการหลั่งน้ำเชื้อ หมอจะทำการปั่นเลือกเอาตัวอสุจิที่แข็งแรงว่ายน้ำได้ดี แล้วก็ใส่สายเล็กๆ เพื่อทำการฉีดเข้ามาตรงบริเวณในโพรงมดลูก การที่เราส่งเข้าไปข้างในเนี่ยจะทำให้อสุจิเนี่ยมีการว่ายน้ำในระยะทางที่สั้นมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงว่าไข่ที่เรากระตุ้นมาเนี่ยอาจจะมีหนึ่งใบ สองใบ หรือว่าสามใบ โอกาสที่อสุจิเขาจะว่ายไปเจอเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้น มาดูเทียบจำนวนกันนะคะ การที่เรามีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติเนี่ยอวัยวะเพศผู้ชายจะสอดใส่ลึกสุดได้ตรงบริเวณเท่านี้นะคะ อสุจิปกติประมาณ สองร้อย ล้านตัว จะตายตรงบริเวณนี้เยอะ เพราะว่าในช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยมีภาวะเป็นกรดซึ่งไม่ถูกกับตัวอสุจิเลย รวมไปถึงว่ามันมีมูกไข่ตกที่มันคอยดักจับตัวอสุจิด้วยทำให้จาก สองร้อย ล้านตัววิ่งผ่านตรงบริเวณปากมดลูกเข้าไปในโพรงมดลูกได้เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสน ตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็อสุจิตรงนี้ก็ยังจะต้องว่ายผ่านท่อนำไข่จนไปเจาะไข่ได้ หนึ่งใบเนี่ยจะมีตัวอสุจิรุมเจาะไข่เพียงแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัวเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับการฉีดน้ำเชื้อทำ IUI เราใส่สายเล็กๆเข้าไปผ่านเข้ามาจนมาถึงในโพรงมดลูก น้ำเชื้อที่จะอยู่ในโพรงมดลูกเนี่ยจะมีตั้ง สิบถึงยี่สิบ ล้านตัว เมื่อเทียบกับการมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติแล้วเนี่ยก็คือจำนวนเนี่ยมันเพิ่มมากกว่าปกติประมาณ หนึ่งร้อย เท่านะคะ และตัวอสุจิที่สามารถว่ายไปจนรุมเจาะไข่ได้เนี่ยมีประมาณ หนึ่ง ล้านตัว เทียบกับ สามร้อยถึงห้าร้อย ตัว หนึ่ง ล้านตัวก็มีโอกาสความสำเร็จมากกว่าค่ะ นี่แหละค่ะ เหตุผลที่ว่าทำไมการทำ IUI ถึงดีกว่าการมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติ